ต่อเลย ไป เสื้อขาวว่าไง จีบได้ไหม
เสิร์ฟเรี่ยวแรงแล้วนะครับ จังหวะเทิร์นลูกที่สองกลับมานี่ก็ทิศทางยอดเยี่ยมครับ 15 เท่ากัน เมื่อสักครู่นี้ก็ 194 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย
ใครอ่ะ ให้ตังค์ไปตรุษจีนสุดท้ายไปกับคนอื่น ว้าย แรงมาก <laughs> ไม่เป็นงั้นน่ะ เสื้อดำอย่ายิ้มเยอะค่ะ ทำไมอะ ฟันเหยินเหรอ ไม่ได้ยิ้มนะ นี่ฟันเหยิน
โอ้
มากิน
ลูกนี้ต้องบอกว่าเป็นการตัดสินใจที่ ครั้งที่สามครับ โอ้
ไม่ทันครับ ใหม่เนาะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม โอเค ไม่ถึงต้อง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม